วันนี้จะมานำเสนอคุณสมบัติและวิธีการใช้งานของเครื่อง Rotary evaporator นะคะ ใช้ในการกลั่นแยกสารละลายค่ะ โดยเฉพาะตัวทำละลายออกจากสารที่ต้องการภายใต้แรงดันต่ำ ก็จะใช้การหมุนขวด เพื่อเพิ่มพื้นที่ผิวสัมผัสนะคะ และเร่งการระเหยให้ระเหยได้ดีมากยิ่งขึ้น และทำงานภายใต้สุญญากาศ ลดจุดเดือดของตัวทำละลายนั่นเองค่ะ และก็จะมีคอนเดนเซอร์นะคะสำหรับควบแน่นไอระเหยกลับมาเป็นของเหลวเหมือนเดิม และอ่างน้ำร้อนหรือ water bath นะคะ ช่วยให้ความร้อนเนี่ยอย่างสม่ำเสมอ และสามารถควบคุมอุณหภูมิและความเร็วรอบในการหมุน ของ flask บน water bath เนี่ยได้ตามความต้องการเลยค่ะ วิธีการใช้งานนะคะ ขั้นแรกจะต้องเตรียมสารละลายที่ต้องการระเหยเนี่ยในขวดกลั่นก่อน เตรียมต่อขวดกลั่นนะคะ กับอุปกรณ์ และก็ตรวจสอบว่าปิดสนิทไหม ป้องกันขณะหมุนทำให้ขวดหลุดออกมา แล้วก็อาจจะ เกิดอันตรายได้ค่ะ แล้วก็เริ่มระบบสุญญากาศเพื่อลดความดันภายในก่อน หมุนขวดกลั่นเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพนะคะ การระเหย เครื่องก็จะทำงานไปเรื่อยๆ แล้วเกิดการควบแน่นไอระเหยผ่านคอนเดนเซอร์ค่ะ และเก็บตัวทำละลายในขวดรองรับ เมื่อเสร็จสิ้นปิดระบบสุญญากาศ ค่อยๆ ปล่อยอากาศเข้านะคะ และนำขวดกลั่นออก แล้วก็ทำความสะอาดอุปกรณ์หลังการใช้งานเพื่อป้องกันการปนเปื้อนนะคะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ
จะมาพูดถึงเรื่องเครื่อง Freeze dry นะครับ ก็คือการทำงานหลักๆมีอยู่ สาม ขั้นตอน หนึ่ง การแช่แข็ง คือการทำให้อุณหภูมิ ติดลบมากที่สุดทำให้ ผลิตภัณฑ์นั้นแข็งตัวนะครับ สอง คือการระเหิดครับ การลดความดันเพื่อให้ไอน้ำออกโดยไม่ผ่านของเหลวครับ สาม การกำจัดน้ำที่เหลือนะครับ ก็คือการทำให้แห้งสนิท ยืดอายุผลิตภัณฑ์ครับ ใช้ประโยชน์ในด้านไหนบ้างคือด้านอาหารครับ ยาและวัคซีน แล้วก็เกี่ยวกับอุตสาหกรรมเคมีครับ สรุปได้ว่าเครื่อง Freeze dry รักษา คุณภาพของผลิตภัณฑ์ แต่ต้นทุนสูง ขอบคุณครับ